เมื่อวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีพิธีต้อนรับเครื่องบินโจมตีเบา เอ ที หก ที เอช สอง เครื่องแรก โดยมีนาวาอากาศเอกประธรจินวัฒน์ผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดเชียงใหม่ นักเรียน นักศึกษา ร่วมเป็นเกียรติและเป็นสักขีพยาน เครื่องบินโจมตีเบา เอ ที หก ที เอช หรือ เอ ที หก Wolverine เป็นเครื่องบินลาดตระเวนติดอาวุธ สอง ที่นั่ง ที่พัฒนามาจากเครื่องบินฝึกแบบ ที หก ผลิตโดยบริษัท Textron Aviation Defense บริษัทอากาศยานที่ผลิตเครื่องบินและชิ้นส่วนต่างๆ ให้กองทัพสหรัฐมานานกว่า แปดสิบ ปี เอ ที หก มีความยาว สิบจุดหนึ่งแปด เมตร สูง สามจุดสองหก เมตร ระยะระหว่างปลายปีกทั้งสองข้าง สิบจุดสองหนึ่ง เมตร น้ำหนักเครื่องเปล่า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม บรรทุกได้สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด สี่พันห้าร้อยสามสิบหก กิโลกรัม ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ใบพัดแบบเทอร์โบพรอป ทำความเร็วสูงสุดได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปฏิบัติการได้นาน สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาที และเมื่อเพิ่มถังน้ำมันภายนอกอีก สี่ ถัง จะปฏิบัติการได้นาน เจ็ด ชั่วโมง สามสิบ นาที หรือเป็นระยะทางบินได้ไกลสุด สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร เพดานบินสูงสุด สามหมื่นหนึ่งพัน ฟุต มีจุดติดตั้งอาวุธบริเวณใต้ปีกและใต้ลำตัวรวม เจ็ด จุด ที่ติดอาวุธจำพวกจรวดนำวิถี ขีปนาวุธและระเบิดได้หลากหลายรูปแบบ เอ ที หก ลำนี้นำเอาระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมภารกิจของเครื่องบินแบบ เอ สิบ ซี คันบังคับแบบเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก หรือแม้แต่หมวกนักบินติดจอแสดงผลแบบดิจิตอล ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ และระบบควบคุมการใช้อาวุธที่รวมเอาข้อดีของอุปกรณ์ล้ำสมัยมาไว้ด้วยกัน นอกจากนั้นยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับกองกำลังภาคพื้นดินอีกด้วย กองทัพอากาศได้สั่งซื้อ เอ ที หก จำนวน แปด ลำ พร้อมอุปกรณ์เพื่อนำมาทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าที่ปลดประจำการ ซึ่งจะทยอยส่งมอบจนครบตามจำนวน สำหรับจุดเด่นที่สำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้คือความประหยัดงบประมาณในการส่งกำลังและซ่อมบำรุง จากการใช้อะไหล่ร่วมกันได้กับเครื่องบินฝึกที่มีอยู่ก่อนแล้ว ใช้ระยะเวลาในการฝึกนักบินที่ลดลง แต่เพิ่มขีดความสามารถของเครื่องบินให้สูงขึ้น และมีความเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับภารกิจการลาดตระเวนติดอาวุธตามแนวชายแดน ซึ่งจะเพิ่มความเชื่อมั่นต่อการปกป้องผืนแผ่นดินไทยสืบต่อไป ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพ ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหาร และความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป